แล้ว
เหนื่อยมากเลยเนาะ
ใช่
เรียนวันนี้โคตรเหนื่อยเลยเราไปเล่นสวนสนุกกันเถอะ
เออดูสิ
หืม
เขาเขียนป้ายว่ารถบัสไปสวนสนุก
เอ้ยช่างมันเถอะเรามาพักผ่อนหย่อนใจ ด้วยการเล่นสไลเดอร์สุดรักของเรา
ฮะ เออแต่ฉันอยากไปมากเลยอ่ะ
เย
ฉันข้อไปได้ไหมอ่ะ
ในฐานะที่นายเป็นเพื่อนรักฉัน ฉันก็อยากไปด้วย
มาวิ่งมาเร็วก่อนที่รถบัสเขาจะไปขึ้นรถกันเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนะโอ้ฉันจะขึ้นรถเลยนะไป ไปทัศนศึกษากัน
ไปทัศนศึกษากันเหรอ เอ๊ะ แต่เราเพิ่งเลิกเรียน งั้นเราเข้าผิดกลายเป็นเข้าของพี่ป.6 นี่
ฮะ ไม่นะ
มีแต่ครูที่ไม่รู้จักอ่ะ
โอ้ ไม่นะ
โอ้ ชีวิตฉัน
สงสารเทโน่
สงสารตัวเองแท้นอ โอ้ยนายไม่น่าชวนฉันเข้าเลย พี่ป.6 เขาไปเล่นกันหมดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเราต้องโดนครูดุแน่ๆเลยอะหรือว่า
ฮะ
ของพี่ป.6 เขาถ้าจะเป็น
ไปเล่นกับผีเหรอ
ไม่ใช่มั้ง เขาถ้าจะแบบ นี่ไงเราไปกับพี่ป.6 ฮะทำไม
ฉันหน้าข้างหน้าน่ะ
พี่ป.6 เขาน้อยจังอะ
ฮะฉันก็ไม่รู้เฮ้ยดูสิสวนสนุก ฮะ
ส่วน
ฮะ
สนุกฮะ
ฮะใครสลับป้ายเนี่ย นี่มันบักคนตืดอะไรเนี่ย
มัน หรือว่าเป็นครูนะ ไม่ใช่ครูหรอกมั้ง
เขาเขียนว่าห้ามอันตรายฮะ โอ้ยเจ็บ โอ้
นายโดนลากขาไปแล้ว
ไม่โอ้ยเจ็บจัง ฉันอยู่กับคนแรกเลย
โอ้ยฉันกลัวฉันขาสั่น
โอ้ยใค รมายินดีต้อนรับกับฉันเนี่ยเฮ้ย
กลัวฉันขา ฉัน
หากล่องเหรอ
อ๋อพี่ป.6 เขาถ้าจะไปทัศนศึกษาแบบไปคนเดียวอ่ะแบบไม่ไปกับครูอ่ะ
ได้ยินเสียงกล่องตกหากล่องหาย
ฮะ บล็อกของฉันล้มลงแล้วมันล้มลงมันควรจะอยู่ตรงพื้นไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่าให้ช่วยเก็บบล็อกให้เขาอะ
ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดี
เอ้า
พูดพร้อมกันเลย ไปกัน
แปลว่ามันไม่โชคดีเหรอแปลว่า แบบนั้นมันไม่โชคดี
ฉันจะไปทางนี้นะเพราะฉันเจอบล็อก
เดี๋ยวสิ
แรก
ฉันกลัว
อันที่สอง เจอแล้ว
เดี๋ยวสิ
อันที่สาม จะไปก่อนนะ
ฉันไม่กล้าลงอ่ะ
โอ้ฉันเจออีกแล้ว
เฮ้ยนายไม่เหลือไว้ให้
ดูสิอีกอันน่ะอยู่ตรงนี้เธอไปเก็บสิ เอาเก็บมาแล้วอ่ะ
ช่างมัน
โอ้อีกอัน
ฉันกลัวคุณผี
โอ้ฉันเก็บมาได้5 อันละ
ที่นี่มันโคตร
6 อันแล้วเนี่ย
ที่นี่มันโคตรสยองเลยนะ นายไม่คิดว่ามันจะสยองหน่อยเหรอ
ฉันใส่ละ ฉันก็ว่าเหมือนกัน
อย่างน้อยเราก็มีกล่องเนาะ
ขอใส่กล่องไว้ก่อนฉันกลัว
เข้าใจ ถ้าเกิดว่าที่นี่มีผีแล้วก็แอบผีในกล่อง
ใช่
ฉันคิดว่ามันจะไม่มีตัวอะไรงั้นเราจะรอพี่ๆเขาเก็บบล็อกมาคืนแล้วกัน
โอเค
แต่นี่มันสวนสนุกแบบไหนกันเนี่ยฮะ
นี่ฉันคิดว่ามันไม่ใช่สวนสนุกแล้วนะหรือว่าที่นี่คือโรงละคร
โรงละครเหมือนโรงละคร
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบเวทีอ่ะ
เหมือนโรงละครว่ะ
ก็โต๊ะสัมภาษณ์
The Amazing Digital Circus
<laughs> ฉันคิดว่ามันไม่ใช่นะ
เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ
เสียงอะไรย่ำเท้าโคตรดังเลย
เหมือนเสียงปืนเลยอ่ะ เสียงพูดเหรอ
เฮ้ย
นั่นอะไรอ่ะ
เสียงคือแบบนายได้ยินเสียงเหมือนฉันไหม
ฉันก็ได้ยิน เสียงย่ำเท้าคนดัง
โอ้ ยเสียงกระทืบเท้าแบบ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยปีศาจสีฟ้า
ไหน
ปีศาจสีน้ำเงิน เราอยู่ในก่อนแล้วเราปลอดภัย
มันอาจจะไม่ได้ มันอาจจะไม่ทำอะไรเรามันทำฉัน
แล้ว เราต้องอยู่ในกล่อง โหดูสิที่นี่มีกล่องเยอะมาก ฉันจะถอดกล่องแล้วก็ไปอยู่ในรูหวังว่าพวกมันจะไม่เอามือแหย่เข้ามานะ ดูสิฉันอยู่ในรูอ่ะ
ฉันขออยู่ด้วย ว้ามีคนมาอยู่ด้วยโคตรเบียดเลย
โอ๊ย ฉันใส่กล่องก่อนแล้วก็เดินออกไป
โคตรเบียดเลย
ไม่ต้องถอดกล่องแล้วก็ฉันเดินออกไปแล้ว โอ้ ฉันกลัว เออดูสิกล่องใกล้จะครบแล้วเหลืออีก3กล่อง
ขอให้เขาทำได้แล้วกันแล้วตอนนี้ฉันติดเนี่ย ออก
หวังว่า
ว่าฉันได้ยินเสียงเดินอีกแล้ว
อ๋อเสียงเดินฉันอะ
ฉันว่ามันไม่ใช่นะ
ฮะ ฉันว่าฉันกลัว ฮะตอนนั้นอ่ะฉันเห็นชั้นใต้ดินนะลองไปดูไหมอาจจะมีกล่องก็ได้นะ
ไม่เอาอ่ะ
งั้นเราจะอยู่รอพวกเขา
เอ๊ะ มีเสียงเดินอีกแล้ว
อยู่หลังนี้ หลบตรงนี้
เสียงเดินแบบตุ่งต่างตุ่งต่างเลย